แล้วพระสงฆ์จะมารับบิณฑบาต20 รูปนะครับวันศาลนะครับได้ อนุมัติให้ช้างมาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยร่วมทำบุญตักบาตรทุกครั้งนะครับ ขอบคุณท่าน อาหารที่จะ เป็นวัตถุดิบนะครับในการไปประกอบปรุงอาหารได้นะครับก็มี จำหน่ายนะครับบริการให้เราด้วยนะครับ วันนี้ได้รับการสนับสนุนไม่ว่า
ครับเอาเก็บครับ ขอบคุณมากครับ เอา ไม่ทิ้ง
เอามา
ถ่ายรูปกับช้างอ่ะ